สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Joe's Journey ค่ะ วันนี้เราจะพาไปเช็คอินที่ทุ่งปอเทือง จุดถ่ายรูปแห่งใหม่ที่บ้านค่ายจังหวัดระยองกันค่ะ มาถึงรับรองต้องร้องว้าว เพราะทุ่งปอเทืองสีเหลืองบานเต็มทุ่งสุดลูกหูลูกตา และมีภูเขาเป็นฉากหลัง อลังการงานสร้างมากเวอร์ เนื่องจากปอเทืองเป็นพืชตระกูลถั่ว เจริญเติบโตได้ดีในทุกสภาพภูมิประเทศ ทนแล้ง และสามารถสร้างธาตุอาหารเองได้โดยเฉพาะไนโตรเจน ทางอบต.และชาวนาจึงได้จัดทำโครงการไถกลบตอซังข้าว และหว่านปอเทืองเพื่อเป็นปุ๋ยพืชสด อีกทั้งยังพัฒนาขึ้นมาให้เป็นพื้นที่สวยๆ เพื่อเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ ให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดระยองด้วยค่ะ ถือได้ว่าเป็นทุ่งปอเทืองที่ยิ่งใหญ่อลังการมากๆเลยค่ะ แนะนำให้มาช่วงเช้าๆ หรือตอนเย็นๆ จะได้แสงสวยและไม่ร้อนมากค่ะ ที่นี่มีที่จอดรถกว้างขวาง เปิดให้เข้าชมฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย นักท่องเที่ยวอาจจะช่วยอุดหนุนอาหารและเครื่องดื่มของชาวบ้านที่มาวางขาย เพื่อเป็นการกระจายรายได้ได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ ฝากกดไลค์กด Subscribe ช่องเราไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาเราลงคลิปใหม่ๆค่ะ อยากแนะนำให้เราไปเที่ยวที่ไหน ฝากคอมเมนต์ไว้ได้ใต้วิดีโอได้เลยค่ะ